สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ รู้ไปเรื่อยพอดแคสต์ รายการที่ไม่ได้เร่งให้คุณรวย แต่ค่อยๆ พาใจคุณนิ่ง ท่ามกลางความผันผวนของตลาด ไปเรื่อยพอดแคสต์ บทต่อไป ตอนสร้างนิสัยนักลงทุนระยะยาว ไปต่อกันในบทต่อไปครับ วันนี้เราจะมาสร้างนิสัยที่ทำให้เราอยู่ในตลาดหุ้นได้ยาวๆ 1. ลงทุนเหมือนปลูกต้นไม้ ต้นไม้ไม่โตในวันเดียว ตลาดหุ้นก็ไม่ต่างกัน เราต้องรดน้ำ ใส่ปุ๋ย และอดทนรอ ถ้ารดน้ำวันเว้นวัน แล้วไปขุดดูรากทุกอาทิตย์ มันก็ไม่โตสักที หุ้นก็เหมือนกัน จ้องราคาทุกนาทีคือการทำร้ายใจตัวเอง
วางระบบลงทุนแทนการเดา
ใช้แผน DCA หรือเกณฑ์ซื้อขายที่ชัดเจน เพื่อลดการตัดสินใจด้วยอารมณ์ เพราะเวลาเครียดเราจะตัดสินใจแย่ แต่ถ้ามีระบบเราแค่ทำตามแผน
3. หาความรู้ต่อเนื่อง
ตลาดเปลี่ยนทุกวัน ข่าวใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็มาตลอด ถ้าหยุดเรียนรู้เราก็จะตกรถ ไม่ต้องอ่านทุกอย่าง แต่เลือกอ่านสิ่งที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราลงทุน เพราะโฟกัสสำคัญกว่ากระจายความสนใจมั่วๆ
4. ฝึกมุมมองระยะยาว
เลิกถามว่าพรุ่งนี้จะขึ้นไหม แล้วถามว่าอีก 5 ปี หุ้นนี้จะอยู่ตรงไหน พอร์ตที่โตได้มักมาจากคนที่มองไกล ไม่ใช่คนที่วิ่งตามกระแสทุกสัปดาห์
บทต่อไปเราจะคุยกันเรื่องทำอย่างไรให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวลวง เพราะในตลาดหุ้น ข่าวเร็วไม่ใช่ข่าวจริงเสมอไป
พอร์ตต่อไป EP 11 ตอนไม่ตกเป็นเหยื่อข่าวลวงในตลาดหุ้น ไปต่อกันในบทนี้ครับ ในตลาดหุ้น ข่าวเร็วไม่ใช่ข่าวจริงเสมอไป ข่าวดีเกินจริง เคยเห็นข่าวหุ้นพุ่ง เพราะลือว่าจะได้ดีลใหญ่ไหม สุดท้ายพอไม่มีอะไรจริง ราคาก็ร่วง
ใช่เลย คนที่รีบเข้าเพราะกลัวตกขบวน มักเป็นคนที่ติดดอยในขบวนต่อไป
ข่าวร้ายเกินเหตุ บางทีหุ้นร่วง เพราะข่าวที่จริง ๆ ไม่มีผลกับธุรกิจระยะยาว แต่คนตกใจเทขายกันเอง
ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานของบริษัท เราจะรู้ว่าข่าวนั้นแค่เสียงรบกวน ไม่ใช่สัญญาณขาย
ใช้แหล่งข่าวหลายๆ อย่าเชื่อแค่ที่เดียว อ่านทั้งมุมบวกและมุมลบ แล้วเอามาคิดเองว่าข่าวไหนสำคัญจริง
เพราะตลาดชอบปั่นอารมณ์ เราต้องปั่นสติของตัวเองให้แน่นกว่า
สรุปสั้น ข่าวคือเครื่องมือของใครบางคน อย่าให้เราเป็นแค่หมากในกระดาน จำไว้นะ นักลงทุนที่รอดไม่ใช่คนที่รู้ข่าวไวที่สุด แต่คือคนที่แยกแยะข่าวได้ดีที่สุด
บทต่อไปเราจะคุยกันเรื่องทำอย่างไรให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวลวง เพราะในตลาดหุ้น ข่าวเร็วไม่ใช่ข่าวจริงเสมอไป
บทต่อไป EP 12 ตอนจัดพอร์ตให้รอดแม้ตลาดพัง บทนี้สำคัญมาก เพราะการลงทุนไม่ได้มีแค่เลือกหุ้นเก่ง แต่คือจัดพอร์ตเป็น
อย่าเอาไข่ใส่ตะกร้าเดียว
ถ้าเราลงแต่หุ้นกลุ่มเดียว เช่น เทคโนโลยีทั้งหมด พอ tech โดนเท พอร์ตทั้งพอร์ตก็จะน่วม
ใช่ ต้องกระจายไปหลายอุตสาหกรรม เช่น tech สินค้าอุปโภคบริโภค สุขภาพ พลังงาน เพื่อกันความเสี่ยงที่มาพร้อมกัน
แบ่งตามประเภทสินทรัพย์ นอกจากหุ้นอาจมีพันธบัตร กองทุนอสังหา ทองคำ หรือแม้กระทั่งเงินสดสำรอง เพื่อลดความผันผวน
เพราะเวลาตลาดหุ้นลงแรง สินทรัพย์บางอย่างจะขึ้นสวน ช่วยให้พอร์ตไม่พังยกแผง
รู้จักสัดส่วนความเสี่ยงของตัวเอง ถ้ารับความเสี่ยงได้มาก อาจให้หุ้นสัดส่วนเยอะหน่อย แต่ถ้ารับได้ไม่มาก ก็ควรเพิ่มสินทรัพย์ปลอดภัย
กฎง่ายๆ คือ นอนหลับไม่สนิท แปลว่าพอร์ตเสี่ยงเกินไป
ปรับพอร์ตเป็นระยะ ตลาดเปลี่ยนเร็ว สิ่งที่เคยสมดุลเมื่อปีก่อน อาจไม่สมดุลในปีนี้ รีวิวพอร์ตอย่างน้อยปีละครั้ง เพื่อลดสินทรัพย์ที่โตเกินไป และเพิ่มส่วนที่ตกไปเยอะเกิน
จำไว้นะ การจัดพอร์ตที่ดีไม่ได้ทำให้เรารวยเร็ว แต่มันทำให้เรารอด และอยู่ในเกมได้นานพอที่จะรวย
บทต่อไปเราจะคุยกันว่าทำยังไงให้ลงทุนได้ต่อเนื่อง ไม่หมดแรงกลางทาง เพราะกำไรใหญ่มักอยู่ที่คนที่ไม่ยอมออกจากสนาม
บทต่อไป EP 13 ตอนทำยังไงให้ลงทุนได้ยาวๆ ไม่ล้มกลางคัน
การลงทุนไม่ใช่วิ่ง100 เมตรนะ แต่มันคือวิ่งมาราธอน คนที่วิ่งเร็วเกินไปตอนต้น มักจะหมดแรงก่อนเส้นชัย ตั้งเป้าหมายชัดเจน
ถ้าไม่รู้ว่าลงทุนเพื่ออะไร เราจะง่ายต่อการไขว้เขวและเลิกกลางทาง
เป้าหมายต้องวัดได้ เช่น เก็บเงิน 3 ล้านใน 10 ปี มี Passive Income เดือนละ 30,000 บาทใน 15 ปี
ลงทุนในจำนวนที่สบายใจ
ถ้าลงทุนเกินกำลัง พอพอร์ตติดลบ เราจะเครียด และอาจถอนเงินออกในจังหวะที่ไม่ควร ลงทุนในระดับที่แม้ตลาดพัง เรายังนอนหลับได้สบาย แบบนี้ถึงจะอยู่ได้นาน
ใช้ระบบมากกว่าอารมณ์
มีแผน DCA หรือการจัดพอร์ตที่ชัด แล้วทำตามแผนนั้นโดยไม่สนใจข่าวรายวันมากเกินไป เพราะข่าวในตลาดหุ้นส่วนใหญ่มีอายุแค่ไม่กี่วัน แต่การลงทุนของเรามีอายุเป็น 10 ปี รู้จักพัก บางครั้งการไม่ทำอะไร คือการกระทำที่ดีที่สุด ตลาดไม่ได้มีโอกาสทุกวัน ถ้ารู้สึกเครียดกับพอร์ต ลองพัก หันไปทำอย่างอื่น เพราะสุขภาพจิตคือเครื่องมือทำกำไรที่ดีที่สุด สรุปคือ ลงทุนให้เหมือนดูแลต้นไม้ รดน้ำพอประมาณ ปล่อยเวลาให้ทำงาน ไม่ต้องถอนมาดูรากทุกวัน
บทต่อไปเราจะคุยกันว่า ความผิดพลาดใหญ่ ๆ ของนักลงทุนมือใหม่ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเจ็บซ้ำในเรื่องเดิม แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้ ผมจาวิส และอาเฟย ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ